เจอทางตันแล้วนะคะ ไปไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ความจริงคือเป็นทางเดินนะคะ ก็ เขาไม่กวาดหิมะก็ไปไม่ได้นะคะ เป็นทางตันไปซะแล้ว มันหนาวนะคะ กล้องก็ถ่ายไม่ค่อยได้แล้วนะคะ กล้องหนาว กล้องก็จะดับไปเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ มาดูความสวยของต้นไม้นะคะ ต้นไม้แช่แข็ง